สวัสดีครับ นี่ผมเองพุทธศกประกาศสอน และวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดจากพระอาทิตย์ พระจันทร์ และก็โลกกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันคงจะน่าเบื่อสำหรับหลายๆคน แต่ว่า ผมไม่แชร์หรอกนะ เมื่อพูดถึงสิ่งที่เกิดได้จากพระอาทิตย์ พระจันทร์ และก็โลกแล้ว หลายคนก็จะคิดถึงปรากฏการณ์สุริยุปราคากันแหละนะ สุริยุปราคาคือเหตุการณ์ที่คนจากบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ได้มืดทั้งดวง หรือมืดบางส่วน เนื่องจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ทำให้เงาของดวงจันทร์ตกลงมาบนโลก จนดูเหมือนกับว่าพระอาทิตย์โดนบังนั่นเองครับ ซึ่งสุริยุปราคาจะเกิดขึ้นได้ในกลางวันของวันแรม สิบห้า ค่ำ สุริยุปราคาสามารถแบ่งได้เป็น สาม แบบ ก็คือแบบที่หนึ่ง แบบเต็มดวง เกิดขึ้นเมื่อเงามืดของดวงจันทร์ตกลงมาบนพื้นโลก และเราอยู่ในเงามืดนั้น มันจะเกิดได้เมื่อดวงจันทร์อยู่ไม่ไกลจากโลกมากเกินไป ทำให้สามารถบังดวงอาทิตย์ได้ มิดชิด แต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นนั้นจะสั้นมากและมักเกิดเพียงไม่กี่นาที มองนาฬิกาแป๊บเดียวก็หายไปแล้ว ประเภทที่สอง แบบบางส่วน เกิดขึ้นสำหรับคนที่มองจากในเงามัว จะมองเห็นดวงอาทิตย์ได้มืดเพียงบางส่วนตามชื่อนะ แต่ช่วงเวลาที่เห็นแบบบางส่วนเนี่ยจะมากกว่าแบบเต็มดวง เราจะได้มีเวลาดูสุริยุปราคากันนานๆเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ครับผม ว่าไงเอ่ย
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าเงามืดกับเงามัวมันต่างกันยังไง
โอเคครับผม ได้ครับ เอ่อ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือเงามืดและเงามัวจะแตกต่างกันตรงที่เงามืดคือที่ที่เงาของดวงจันทร์จะมืดมากๆครับ ส่วนพื้นที่เงามัวจะไม่ค่อยมืดเท่าเงามืดครับผม เอาจริงก็แค่นั้นเลยครับ ส่วนประเภทที่สามนะครับก็คือ แบบวงแหวน ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อตำแหน่งของดวงจันทร์อยู่ไกลจากโลกมากพอสมควร ทำให้เงามืดของดวงจันทร์จึงไม่ตกลงบนผิวโลก แต่เงาลบมันจะมาตกบนโลกแทน เงาลบนี่มันจะอยู่ตรงนี้ตามรูปครับผม ปรากฏการณ์ต่อมาครับก็คือเหตุการณ์ที่คนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์ได้แตกต่างจากเดิมครับ ที่เราเรียกกันว่าจันทรุปราคานั่นเองครับ เนื่องจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกัน แต่ครั้งนี้โลกจะบังพระจันทร์แทน ทำให้เงาของโลกตกลงมาบนดวงจันทร์จนเรามองไม่เห็นมันนั่นเองครับ จันทรุปราคาจะเกิดได้ในตอนกลางคืนของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเท่านั้นครับ ซึ่งจันทรุปราคาก็สามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภทเช่นกันครับ ได้แก่แบบที่หนึ่ง แบบเต็มดวง ผู้คนบนโลกเนี่ยจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงทั้งดวง เพราะดวงจันทร์ได้ทำการเข้าไปโคจรในเงามืดของโลกทั้งดวงเลย แล้วทำไมมันไม่ดำล่ะ ประเภทที่สองนะครับก็คือแบบบางส่วน ในเหตุการณ์นี้คนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์ได้มืดเพียงบางส่วน เพราะดวงจันทร์ได้เข้าไปโคจรในเงามืดของโลกแค่บางส่วนตามชื่อนะ ไม่เหมือนกับแบบเต็มดวงครับผม แล้วทำไมมันไม่แดงล่ะ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับผมก็คือแบบเงามัว มันเกิดขึ้นจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในบริเวณเงามัว โดยไม่ผ่านบริเวณเงามืดของโลกนั่นเองครับ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้แหละนะ เอาละครับผม ทีนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะครับสำหรับสุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคาครับผม เดี๋ยวต่อไปเรามาพูดเรื่องข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็น้ำขึ้นน้ำลงกันบ้างนะ ทำไมเพลงมันเริ่มแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่า ปิดคลิป